ผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai YouTube ครับ นี่ก็เป็นสามล้อนะครับสามล้ออินโดนีเซียเขาเรียกเบจะนะฮะเบจะ ก็เป็นสามล้อที่มีคนนั่งหน้านะครับผู้โดยสารนั่งหน้าแต่หนึ่งคนสองคนแล้วแต่ขนาด แล้วก็จะมีประทุนนะครับขึ้นมาคุมนะฮะ อันนี้อยู่หน้าโรงแรมซานติก้านะฮะก็ นี่ครับจะมีอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างจะสวยๆหน่อย แต่ว่าสามล้อนี่จะพิเศษจากคนอื่นก็คือติดเครื่องนะครับมีติดเครื่องยนต์ นะครับมี นี่ครับควบคุมเกียร์ควบคุมอะไรต่ออะไรตรงนี้นะฮะ เป็นสามล้อติดเครื่องครับ ตรงนี้มีกล่องเก็บของนะฮะก็เป็นเวอร์ชั่นที่ ติดเครื่องยนต์นะครับก็ถ่ายมาให้ชมกัน นะไม่ใช่สามล้อธรรมดาตอนนี้ก็มีระยะทางไปได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็มีถังน้ำมันสำรองตรงนี้ ก็เบจะนะครับเบจะ ต้องรอแขกอยู่นะฮะ เวอร์ชั่นพิเศษครับ ติดเครื่องยนต์นะฮะซึ่งต่างจากเวอร์ชันทั่วไป อันนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับถ่ายให้เห็น อันนี้จอดอยู่ด้านนะฮะ เวอร์ชันธรรมดาเนี่ยก็จะมีแค่เนี่ยครับ ข้างหน้าโครงสร้างเหมือนกันแต่ตรงนี้เนี่ย อุปกรณ์เครื่องยนต์หายไปเป็นจักรยานนะฮะก็มาจากแรงคนล้วนๆมีทะเบียนมีอะไรเรียบร้อยนะฮะ ยังใช้กันแพร่หลายอยู่ในเกาะชวานะครับ นี่มาดูกันอันนี้ก็ ติดเครื่องยนต์เหมือนกันแต่ว่าการวางเครื่องจะต่างกับอันที่ถ่ายให้ดูนะฮะนี่วางเครื่องรู้สึกเหมือนเครื่องจะใหญ่กว่าเปล่า เป็น Honda นะครับ แล้วก็ระบบสายพาน ระบบ โซ่เนี่ยครับเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นจักรยานนะฮะ เวอร์ชันจักรยานครับ นี่ก็เป็นจักรยานฮะ อันนี้เครื่องยนต์นะฮะก็วาง เครื่องคล้ายๆกับแบบที่สอง พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เอามาฝากกันนะครับ การเดินทางนะฮะเบจะ ครับ เบจะเขียน BECAK นะครับแต่อ่าน เบจะอันนี้ก็เขากำลังรอผู้โดยสารอยู่นี้ นะฮะ ก็ทิ้งท้ายที่นี่นะครับ อ๋อกำลังมาคันหนึ่งเลยฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม